โอ้โหนี่ใบของว่านสี่ทิศนะเพียบเลย นะ เนี่ย ปลูกแล้วไม่ออกดอกนะ ก็จัดการอย่างนี้แหละครับนะถอนหมดเลยตัดใบทิ้งหมดนะ จัดการซะให้รู้สึกมั่ง นี่ เห็นไหมใบ เอามาใช้ประโยชน์คือมาทำปุ๋ยหมัก <laughs> ใบของเขานะ เนี่ย เดี๋ยวไป ทำปุ๋ยหมักใช้ประโยชน์เลย ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยพืชสดได้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้ พาลงมาชมสวนหน่อย ดู สวนเทพมิตร ที่ดูแลนะสวนสองเทพเนี่ย นี่คือ ใบของว่านสี่ทิศนะ ที่เลี้ยงไว้ทั้งปีกำลังงามๆฮะนะ พอถึงช่วงหน้าแล้งเขาก็จะเริ่มเหี่ยวเริ่มทิ้งใบ เพื่อที่จะให้เขาออกดอก จัดการนะ ตัดใบทิ้งหมดเลย นะเนี่ย แล้วใบที่เราตัดทิ้งเนี่ย เราก็ไม่ได้เอาทิ้งไปไหน ก็มาใช้ทำปุ๋ยหมักมาแช่แล้วก็ ทำปุ๋ย นะ หรือว่าจะทำใครไม่อยากทำปุ๋ยหมักก็ทำปุ๋ยพืชสดก็ได้นะ นี่แหละ เดี๋ยวไปดูตรงที่โซนที่ถอนออกนะ ว่า เป็นโซนยังไงเดี๋ยวคอยดูว่า มันจะออกดอกจริงหรือเปล่า
นี่ฮะโซนนี้คือโซนที่ปลูกว่านสี่ทิศ เนี่ยทั้งแปลงเนี้ยนะ ก็หลายสิบต้น หลังจากที่ปลูกมานานเป็นปีแล้วนะได้เวลาที่เขาควรจะออกดอกนะ ก็ ไม่ออกดอกสักทีนะหน้าแล้งแล้ว ก็เลย นี่แหละเทพมิตรจัดการเลยฮะเนี่ย ตัดกันหมดเลยนี่เห็นไหม ตัดที่ โคนต้นนะเนี่ย ตัดหมด นี่เพียบฮะนะเยอะเลย มีเท่าไหร่ก็ตัดให้หมด ไม่ต้องไปกลัวว่าเขาจะตายฮะ <laughs> พวกนี้ ในเมื่อหมดใบแล้วต่อไปเขาไม่มี การสังเคราะห์แสงแล้วเขาจะ ทำให้เกิดการเครียดแหละกลัวตายนะ เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะแทงดอก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า หลังจากที่ เราตัดใบแบบนี้ อีกกี่วันดอกจะออกนะ โซนนี้ก็จะเป็นดอกของว่านสี่ทิศ ที่ไม่มีใบนะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ น้าเล็กก็พิสูจน์มาหลายปีแล้วก็ให้เห็นหลายเที่ยวแล้วหลายรอบแล้ว มาดูที่สวน สองเทพบ้าง หรือบางคน ถ้าเรา อยากจะใส่กระถางเอาไปโชว์ นี่ ก็สามารถที่จะ ขุดเอาพวกเนี้ย นี่หัวใหญ่ๆเนี่ย เนี่ยน่าจะได้ ออกดอกหลายดอกนะเนี่ย เนี่ยหัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยขุดเอาไปเลยใส่กระถาง อ่าแล้วก็ ไปวางโชว์เดี๋ยวอีกไม่ กี่วันฮะ ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์เขาก็จะ ออกดอก นี่โอ้โหเยอะเลย นี่นะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ เนี่ยแกล้งมั่งแกล้งมั่งแกล้งว่านสี่ทิศบ้าง นี่ หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่เลี้ยงดินดีฮะตรงนี้ดินดีมากๆเลย เนี่ย นี่หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แน่นไปหมดแหละ โอ้โหเนี่ยมีแต่โขดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยสมบูรณ์จริงๆฮะเนี่ยเพราะว่า เทพมิตร ดูแลดินอย่างดีเลยทั้ง ปุ๋ยขี้วัวทั้ง ใบไม้นะ ใบตะเคียนเนี่ย เพียบเลยฮะเนี่ย เนี่ยรับรองว่า ออกดอกให้ชมแน่นอนแต่ว่าต้องใช้เวลานิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ก็ เป็นวิธีการง่ายๆนะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ